มาเกมที่รอคอย อุ้ยค่ายเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมอันเนี้ย มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อุ้ย ถามอายุ โอเคเต็มแม็ก1 ศตวรรษ รอเล่นอ่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับกลับมาอีกครั้งกับ Cookie Run Tower of Adventures นะครับแล้วก็หุ้ย The heck oh my god what เริ่มนั่นเหรอ ที่ไหนสักแห่งในบ้านแม่มด หยุดไล่ตามมาได้แล้ว เดี๋ยวก่อนหมูนะอุ้ยหมูน่ารักจัง ที่ไหนสักแห่ง ขอเดาว่าเป็นห้องน้ำเพราะว่าไอช็อกโกแลตนั่นน่ะ คุณนะ <laughs> เฮ้ยนั่นเอาลบหลู่ไง ลบหลู่ไง เกิดอะไรขึ้นน่ะนั่นน่ะก็ไปลบหลู่เขาไง ลองแตะเพื่อขยับดูอย่างนี้เหรอเฮ้ย เอาว่าคุกกี้รันแบบใหม่ไม่เคยเห็นหมุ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 นอีกหมุนอีก แล้วไปไหนอะ เดินไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวอะไรอะดาว เฮ้ย the heck bro ว้าวแสงส่องระยิบระยับเต็มหมดไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านโอเคไหมลืมตาได้แล้วอ๋อเป็นดาวมิว มิว <laughs> มาจากตรงไหนหรือเปล่าฉันคือคุกกี้อาหารนะ ที่มาจากไหนที่ชื่ออะไรอ่ะ มิว <laughs> มิว ไม่มีเสียงหรอก โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นลุกลุกใจเย็นก่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่มันอันตราย จะไปที่ไหน วอต้องเกิดเรื่องอะไรสักอย่างแล้วนะอะไรนะ บอกให้ตามไปเหรออุ้ยรู้เรื่องภาษาสุดยอด เอ้ยเดี๋ยวเอาแล้วหนีเราไปไหนอะ เอาให้ตามไปใช่ไหมโอเค ตาม อือฮึ แล้วอุ้ยอุ้ย what the อุ้ยแล้วเธอโกงอ่ะเธอข้ามได้ไงแล้วเราทำไง อ๋อกด dash โอเค เอาอ่ะแล้วก็จะตามทัน อ๋อ what อุ้ย มีมอน รูปอย่างนี้แปลกๆ <laughs> แปลกๆ อือหือ ตกไปเฮ้ยมาไอ้ฝูงไอ้หมูเมื่อกี้นี่เอาอุ้ยเอายังไงมาดิมาดิมา นี่อีกรอบเรียบร้อยกระจอก อือหือ อุ้ยปุ่มอะไรสีฟ้าเหรอ คืออะไรฮะ กดปุ๊บ อ๋อประตู ตัวมันจะเปิดว่างั้นเถอะ แล้วก็หนีเราไปละอย่างเร็วอะ <laughs> โอเคโอ้ย ไม้ฝูงอีกมา มายังไงมาดิมาดิ ยังไงอุ้ย เฮ้ยมันเป็นหมูเวทมันพ่นระยะไกลได้เอาดิโอ้ย หมูเวทเราจะมาสู้หมูพะโล้ อะไรไปกระโดดเฮ้ยไม่ไปแล้วโว้ย เอ๊ะหนังสือยักษ์ อ๋อฮะ โอเคอ๋อมา อ่าน
Behold the mystical and magical Pancake Tower.
สถานที่มหัศจรรย์ซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์หอคอยแพนเค้ก
On every floor awaits a new world,
เข้า สู่ชั้นต่างๆที่มีโลกใบใหม่รออยู่ เบื้องหน้า
each guarded by cookies wielding special powers.
ที่เหล่าคุกกี้ผู้ครอบครองพลังวิเศษคุ้มครองอยู่
But the threat of the oven is growing near.
แต่แล้วก็มีเตาอบ ที่เข้ามาคุกคามความ สงบของหอคอย
And the only thing that can save the tower
มีเพียงความหวังเดียวที่จะช่วยกอบ กู้หอคอยได้
is the shining heart
นั่นก็คือคุกกี้ที่มีจิตใจ
of a brave cookie.
ที่ส่องสว่างเหนือสิ่งใด ว้าว so poetic น่าทึ่งจุดๆสุดๆเลยตัดค่าโฆษณาโดนเมื่อกี้ไม่เอานะ <laughs> มาจากหอคอยแพนเค้กเหรอ นี่คือชูก้าสตาร์สินะ ว่าแต่เดี๋ยวนะ มันเพื่อช่วยเหลือ อะไรนะเตาอบที่อยู่ข้างบนถูก เปิดผนึกงั้นเหรอ งั้นเราก็คงต้องรีบตามหาคุกกี้ที่ว่านั่นนะสินะ ตามในหนังสือ เอ๊ะ ใจมองแปลกๆ โอ้ เอ๊ะ ฉันก็แค่คุกกี้กล้าหาญธรรมดา ฉันคงจะไม่ใช่คุกกี้ ที่มีจิตใจส่องสว่างนั่นหรอก เฮ้ยอ้าว แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอคราวนี้พื้นที่ต้องถล่มแน่เลย ต้องรีบไปแล้วไปกันเถอะเฮ้ยอย่ามายืนตรงนี้สิรีบๆไปเลยแล้ว <laughs> ไอเราเนี่ยแหละไม่ได้รอดแล้ว อ้าวไอ้บอสยังไง ตีบอสเปล่า ตีหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย ไม่นะมาขโมยลูกเราไปแล้ว ใครลูกออกมาอย่างนี้นะใครออกมา ไม่นะลูกจะถูกจับมาต่อยสักหมัดปะล่ะ ต่อยปะล่ะมาดิมาดิมาดิอีกมายังไงเอ้ย โอ้ยตีก็ไม่โดนเอาดิมาดิ ทำอะไรทำอะไรเอ้า อะไรระวังนะ อ๋อ <laughs> ลืมไปแล้วเหรอฉันมันนักเล่นฟอร์กายธรรมดามากเรื่องแค่นี้ โอ้ชิวๆเดินอ่ะหลบหลบหลับตาเลยดับหลับตา โอ้ย ได้แค่นี้เหรอ มาดิ มาเปล่ามาซัดอีกรอบดิ
てめえのつけば。金では払えねえぜ。
มาเน่ เอ้ย เข้า ตายไปซะ มาทำลูกฉันได้ยังไงฮึ ลูกรักกลับมาแล้ว กลับมาเร็วลูก เอ้าโอ้ไม่นะ ไม่นะ ลูกฉันไปแล้ว ลูกฉันขีดไปแล้ว ทำไมทำกันแบบนี้ อะไรอีก เข้าใจแล้ว เข้าใจอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย <laughs> อ๋อ อารมณ์เป็นผู้ถูกเลือกว่างั้นเถอะ ฉันนี่แหละ คุกกี้ ผู้ที่มีจิตใจ ส่องสว่างดั่งเหนือสิ่งใด เลย ฉันเพิ่งนึกออกหนึ่งอย่าง ฉันนั่นเหรอ ฉันน่ะ ฉันถ่ายไม่ออกมา2 วันแล้ว เฮ้ย cutscene ใหม่ อุ้ยนกน้อยบลูเบอร์รี่ โอ้อ๋อเป็นหมู่บ้านว่างั้นเถอะ โอ้ ป่าเย็นลี่ขนมปังยิ้มแฉ่งอย่างนั้นเหรอ อืม วัดที่ไหนล่ะเนี่ย ฮะ นึกว่าจะแบนแต่ปะล่ะ <laughs> โอ้คอยชูก้ามาถึงแล้ว เอ๊ะ เอ้า หายไปไหนล่ะ หืม เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว นี่คุกกี้นี่นะเฮ้หวัดดีฉันคุกกี้กล้าหาญนะ สมาธินี่เพื่อ ขอความช่วยเหลือ โอ้ยอย่าเพิ่งมากวนได้ไหม มาทำงานอยู่เนี่ย ขอโทษนะ <laughs> คือว่าฉันเสียสมาธินิดหน่อยนะ หัวร้อนก็บอกมาเถอะ <laughs> อยากคุยด้วยนะกำลังยุ่งอยู่ต้องซ่อมรถไฟ อ๋อหาเชื้อเพลิง นั่นกันนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อะไร ถ้าอยากจะคุยกับฉันอยู่ไหม เอาแน่นอนสิ What ก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรแต่ว่าฉันต้องการถ่านหินดาวในป่าเยนลี่พอจะช่วยได้ไหมอ๋อ จะหมายถึงที่มันตกอยู่บนพื้นนั่นน่ะเหรอ โอเคเข้าใจแล้วรับทราบรับทราบ รอแป๊บ ห้ามหนีไปไหนนะ โอ้โอ้โอ้ยแมป อือฮึ อ๋อโอเค มา คือด่านหนึ่ง ทุกคนนี้ก็จะเริ่มเดินทางโอเคใช้ของหัวใจ อุ้ยรูปน่ารักอ่ะ น่ารักอยู่เนาะ stage ที่หนึ่ง โอเคแล้วเดินอ๋อทุบทุบโอ้นึกว่าจะมีของไม่มีเหรอ ได้จังเฮ้ยอะไรเออมาอีกแล้วเหรอเจอกันอีกแล้วมาตีอีกมาดิเก็บเหรียญเก็บเหรียญต้องเก็บเหรียญให้หมดนะเสียดาย นะเฮ้ยเฮ้ย potion เหมือนในเกมเลย นี่มันเยลลี่หมี เฮ้ยเหมือนในเกมเลย น่ารักเกิน อุ้ยมาพัดลม วิ่งมาแล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญให้หมดนะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ติดติด เก็บเยลลี่แล้วเดินไปต่อไปไหนล่ะโอ้ หุยดอกไม้ ต่อยปะ ต่อยอีกมา โอ้ เลือดเยอะเลือดเยอะ มาเอา เมื่อกี้ก่อนเสียดาย <laughs> เสียดายถึงจะเลือดเต็มก็เถอะ เก็บให้หมดไปเก็บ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  โอเคโอเค อ่ะ อ๋อปุ่มนี้นะประตูเปิดใช่ปะนั่นมาละ โอเคเดินตามทางเรียบร้อย ยังไงต่อเฮ้ยอะไรเอ้า กล่องสมบัติโอ้ my god จะมีหีบสมบัติอยู่ทั่วหอคอย หากไปใกล้ๆให้กดโจมตีเพื่อเปิดหีบโอ้ นกเบอร์รี่ อ๋อก็คือถ้ามีเจ้านกเบอร์รี่ตรงไหนตรงนั้นก็จะมีหีบว่างั้นเถอะ โอ้300เพชร โอ้เยอะนะ โอ้เยอะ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  ขอบคุณนะเจ้านกไปละ อะไรกัน โอ้ยโจมตีทั้งวันเลยมั้งมานี่ดิมันยังไง หมันเขี้ยวเหรอฮะมานี่ดิ ให้สู้ทั้งวันเลยหรือไง มาอีกตัวนึง มานี่ ตีตีตี เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย หุ้ยกล่องลับกล่องพิเศษ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันพุ่มโปเกมอนปะเนี่ยเจอโปเกมอน ปิกาจูฉันเลือกนาย เดินไปเรื่อยๆเก็บโอ้โหเยอะซะด้วย พัดลมรัวๆลงไป เอามาดิ มาผิวหมุน โยกนิดนึงโอเค เบี่ยงซ้ายเข้าไปหมุนตัวสองรอบและโค้งหน้าสะพานโค้ง ตี สวยสวย เนอะเอ้า นี่จบแล้วเหรอโอ้จุด นั่นคือจุดเป้าหมายสินะ เรียบร้อยแล้วผ่านด่านหนึ่ง สุดยอดสุดยอด3 ดาวด้วย นี่อันนี้ใช่ไหมที่ตามหาน่ะ โอ้ได้มันได้จริงๆด้วย ขอบคุณมากเลยนะ เอาว่ะ คุกกี้กวาแบกี กัวแบกี เพื่อใครไม่รู้จักเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แล้วกันโอเค น่าจะเป็นชื่อขนมเกาหลีนี่แหละเมื่อกี้ขอโทษนะที่พูดไม่ดีใส่ เวลาซ่อมรถไฟชอบเซนซิทีฟ โอเค แต่ตอบแทนเรื่อง ถ่านหินดาว เอาแบบนี้ไหม ฉันจะให้ขึ้นรถไฟ ไปกันไปด้วยกันดีกว่าโอ้โคตรใจดี จริงเหรอเอาไปสิเอา ชวนก็ ฟรีก็ต้องไป <laughs> ตอนนี้เรายังอยู่ชั้นหนึ่ง ไปลุย เนาะคือขึ้นไปบนหอคอยใช่ปะโอเค รถไฟโคตร เกมมันทำภาพสวยว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าคุกกี้รันจะมีอย่างงี้ คุกกี้รัน Tower of Adventures ว้าว ก็ได้เห็นมุมใหม่ๆของคุกกี้รันนะไม่ใช่เหมือนที่กระโดด ทั่วไปกระโดดมุดกระโดดมุดเป็นแบบขั้นกว่า เป็นรูปแบบใหม่ดีกว่า แบบแนวแอคชั่นไปเก็บแอคชั่นนะ ฟอร์มทีมาตีบอสอะไรเงี้ย ได้ลองขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างสิ เบาะก็นุ่มแต่มีกลิ่นหอมนะโอ้ ว่าแต่รถไฟขบวนนี้ชื่ออะไร อย่าบอกนะรถไฟถ่านหิน ของเธอยังไม่มีชื่อเหรอ รถไฟของฉันน่ะชื่อ อ้าวตั้งชื่อซะละมันก็ต้องชื่อเราปะ angelist001 เอาห้ามมีอักษรพิเศษนะก็ลบ ว้าวเป็นชื่อที่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะเพื่อน <laughs> โอ้ชื่อนี้คิดทั้งวันทั้งคืน เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีรถไฟ เกิดการขัดข้องผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ไปดูด่าน2ต่อ กด Single Play ทำไมเป็นแบบนี้แล้วเพิ่งซ่อมเสร็จแท้ๆเลยนะ พอเชื้อเพลิงไม่พอหรอเชื้อเพลิงไม่พอ จะปวดทำไมวะ มีแป้งเปื้อนอยู่ที่ปากของ หยดโกโก้ อ๋อไอ้หมอนี่มันแอบกินโอ้จะบ้าเอ้ย สงสัยต้องหาถ่านหินดาวเพิ่ม โอเคโอเค ไปเริ่มการผจญภัย อะไรมาก็ตีแล้วเหรอโอ้ย นอ ขยันแท้ มาอันติแล้วปะล่ะเฮ้ยอันติโคตรโหโคตรเยอะ damage อะไรนะ วอตไอ้ฝูงขนมเค้กนี่ ยังไงมันลุมเฮ้ย เอา ระเบิดเชอรี่มาแล้ว ตัวละครลับ ฉันน่ะเหรอ ฉันก็คือนาตาชาไงล่ะ <laughs> มาได้สนุกสนุกกันไหม What การควบคุมการต่อสู้ กดค้างอ๋อมันจะเป็นการชาร์จ การแท็กก็คือเปลี่ยนมือเปลี่ยนผัดเปลี่ยนผัด มัน tag team tag team อ๋อโอเค มันจะชาร์จแล้วก็อาจจะเป็น damage ได้ปะถ้ายิ่งชาร์จเยอะ ยังไงจากไกลๆอุ้ยโหตัวนี้โคตรยิงไกลอ่ะ โหโคตรสนุกเงี้ย มาดิ อีกนิดนึง สบายสบายโว้ย ยังไง จากข้างบนก็ได้ อีกหนึ่งลูกเรียบร้อย เก็บเหรียญนะอย่าลืมเก็บเหรียญนะ โหลุมหมู่ไป อันติเลยแล้วกันแม่งไม่ไหวแล้ว มันยังไงนี่นี่ โอ้ยมันเป็นวง damage โกงอะ อย่างโกง ก็อยู่นานเนาะ เอ๊ะ ลืมเก็บอะไรป่ะ หาหลังลองกลับดูดิ เหมือนจะ ไม่เห็นมีเยลลี่หมีหรือมีวะช่างมาเถอะ อยู่ข้างหน้าเอา โอเคแล้วเราผ่านด่านสองเอ้าเซิร์ฟเน่าชิบ ขออภัยในคำหยาบนะครับ <laughs> เผลอนิดนึง ขอโทษครับใจหาดด่านสองแล้วกลับมาแก้มือใหม่ เข้าใจได้เข้าใจได้เกมใหม่มันก็อย่างนี้แหละอาจจะมีเซิร์ฟหลุดๆให้อภัยกันได้ เอามาแต่คุกกี้ใหม่ คุกกี้รสเชอรี่ เอาเรื่อง ขอขึ้นรถไฟหน่อยได้ไหม นี่เราไม่ได้มาระเบิดสักหน่อย ก็เลยชวนเชอรี่มาด้วย มีวิธีเรียกคุกกี้ด้วยรถไฟด้วยนะ จริงเหรอ อุ้ยโหมดใหม่โหมดสุ่มเอาละโหมดกาชาโหมดที่จะพิสูจน์ว่า ไตของใครนั้นเค็มกว่ากันเอาละมึงเอ้ย <laughs> เอาละไป ลุย เก็บเอาตัวรถไฟว่ะ เฮ้ยยังไงอย่างเงี้ย จอดนะจ้า และได้เป็นคุกกี้อะไร เฮ้ย มึงจะมาทำไมเนี่ยมึงมาเหรอ อ๋อคือหรือว่าทุกคนคือเกมมันล็อกหรือเปล่า ไหนมันมีสุ่มอะไรอีก Artifact งั้นเหรอ กดสุ่มเลยเอาคุกกี้หมอดู เรากดสิโอเคกด และ ยังไง ก็นะคุกกี้ ติดตั้ง artifact และอุปกรณ์เพื่อเพิ่มพลังชีวิต artifact เหมือนอารมณ์เหมือนจี้อย่างนั้นเถอะปะ ยังไง อ๋อเนี่ยค่าโจมตีเรามี360พอตีบวกปุ๊บ มันก็จะเพิ่ม เป็น468โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ มาอัพเวลต่อ ก็ใช้น้ำยามาอัพเวลหาน้ำยามาอัพปุ๊บมันก็จะบวก ค่าโจมตีด้วยแล้วก็มีทั้งพลังโจมตีป้องกันแล้วก็ HP แล้วก็สำหรับคนที่ ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วมันก็จะแจกของตามนั้นก็จะมีพวกเพจอะไรแล้วก็ คุกกี้ ฟรี สาย support ที่ชื่อว่าคุกกี้คาโมไมล์นั่นเอง อุ้ยน่ารักน่ารักนะเนี่ยเป็นสายหินนะครับสายหินสายหินสายหิน คุกกี้คาโมไมล์สาย support นะครับ มาช่วยทีมเนาะแล้วก็เนี่ยสำหรับคนที่มาลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้วก็มารับกันเด้อเดี๋ยวของหายไปขอบคุณที่แวะเข้ามาแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับไปละ